ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ วิทยุตรงรุ่น Android นะครับ บน Honda Jazz GD นะครับ Jazz ตัวแรก นี่นะครับ ถอดฝาออกก่อน มันเป็นกิ๊บ มันเป็นกิ๊บอยู่ข้างๆน้อยมีตัวเดียวแหละ มันเป็นกิ๊บ แต่ว่ามันแน่น นี่ นะมันเป็นกิ๊บมันเป็นกิ๊บ ชึบชึบ คือต้องหาอะไรแหลมๆเนี่ย อะไรแบบเนี้ยพลาสติกนะแทงเข้าไปเนี่ยมันเป็นกิ๊บนี้ จริงอ่ะถ้ามัน ถ้าผมถ้าไขแล้วดึงลงเลยอ่ะมันก็ดึงได้นะแต่ว่าอันเนี้ยเขาไม่เคยแกะ ก็เอาลงยาก เสร็จแล้วมันจะมีน็อตข้างล่างอีกข้างละตัว แถวๆเนี้ย เจอแล้วนี่ จะมีน็อตอยู่ในเนี้ย เนี่ยในรูเนี้ย เห็นไหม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 เห็นแต้มสีชมพูไหม นั่นแหละ เราไขน็อตไอ้สองอันเนี้ยออกมันจะมีข้างละตัว พยายามไปช้าๆนะเพราะว่า บางที เร็วมากไม่ทัน ค่อยๆค่อยๆนี่เอามือค้ำก่อน มือค้ำก่อน จริงอ่ะมันเป็นเหมือนเกลียวปล่อยอ่ะแต่ว่าหัวเป็นไขควง เกลียวปล่อยนะ เมื่อกี้ยังเจอเลยไปไหนแล้ววะ นี่ น็อตอัดแน่นนะต้องแบบนิดนึง กดไขควงแน่นๆนะครับแล้วก็บิดนะ เดี๋ยวปากมันรูด นี่อ๋อไม่ใช่เกลียวปล่อยจะเป็นน็อตแบบเนี้ย ข้างละตัว นี่ดูแล้ว แล้วก็วันนี้ สายสลิงดึงแอร์ เดี๋ยวมันต้องไปถอดสายสลิงดึงแอร์ออกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดึงไม่ออก เขาบอกว่า สายสลิงดึงแอร์มันอยู่ในนี้ เดี๋ยวต้องเปิดฝาชิ้นนี้ออกมาดูก่อน มันเป็นล็อกหมดเลย เป็นกิ๊บเป็นกิ๊บ เอาตรงๆนะไม่เคยแกะเหมือนกัน รุ่นนี้นานๆจับทีเพราะว่า ตอนที่เริ่มทำรถอ่ะไม่ได้ทำรุ่นนี้แหละ ออกได้มา แค่นี้แหละง่ายกว่า ดึง ไอเนี่ยออกมาไม่ต้องไปงัดอะไรมันเยอะแยะ เราเจอกองแอร์ด้วยแต่กองแอร์ปิดตายซะแล้ว แล้วก็ ไหนเราขยับไอ้วิทยุออกมาดิ ดูเดี๋ยวมันติดตรงไหน นี่สายดึงแอร์ข้างหลังอันนี้สายสีเหลือง นี่ ผมว่ามันต้องเอาเส้นนี้ออก เนี่ย เพราะว่ามันมาจากอันนี้มันเป็นสายที่ปรับไอเนี่ย ปรับ มันเป็นสายที่ปรับไอช่องแอร์เนี่ยไอเป่าเท้าเป่า เห็นไหมพอผมหมุนปุ๊บมันขยับเป่าเท้าเป่าตัวเป่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ผมว่าเอาอันนี้ออกก่อน อันนี้ เขี่ยมันออกข้างๆ เนี่ยเขี่ยออกจากอันเนี้ย เนี่ย เขี่ยมันน่าจะต้องเขี่ยมันออกจากอันนี้นะ อ่ะปึ๊บ ออกไหม ออกมาออกมาออกมา แล้วมันแน่นด้วยนะ ไอ้คลิปอันนี้โคตรแน่นเลย กันไว้ไม่ให้ไอ้ตัว เปลือกมันน่ะรูด เนี่ยผมว่ามันต้องเอาออกจากอันนี้ก่อน ยังไงดีวะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมวางกล้องก่อนเพราะว่ามันต้องน่าจะต้องใช้สองมือมันต้องดึงอันนี้ด้วยแล้วก็ดึงอันนี้ด้วยแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาบอกนะว่ายังไง เจอแล้วครับมันจะมีบ่าอยู่ อันนี้มันจะมีบ่าอยู่ข้างหลัง เนี่ยเห็นไหมมันจะมีบ่าอยู่ เนี่ย วิธีนะครับให้เอานิ้วกดนะแล้วก็ ดึงสายเคเบิลอ่ะจากข้างล่างออกมาก่อนนะให้มันแบบว่าตะแคงกัดออกมานิดนึงแล้วข้างบนมันก็จะหลุดมาแต่ว่าให้เราใช้นิ้วหรือใช้คีมก็ได้นะครับบีบแล้วก็จะมีสายสีเขียวนี่อีกเส้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็เหมือนกันมันจะมีบ่าอยู่เหมือนกัน แต่อันนี้มันจะเห็นชัดหน่อยแต่นี้ผมถอดไปละ เนี่ยนะครับเนี่ยเส้นสีเขียวเนี่ยมันจะมีบ่าอยู่ ไอตัวนี้มันจะมีบ่าอยู่ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบ่าอยู่ข้างล่างเห็นไหม เนี่ยครับ ชัดเลย ก็เหมือนการบีบแล้วก็ดึงข้างบนออกก่อนให้มันตะแคงออกมา ตอนนี้ ออกมาหมดแล้วเหลือวิทยุแล้ววิทยุนะครับ หาอะไรมาแซะออกข้างๆนะถ้าไม่เคยแกะนะมาเดี๋ยวผมจะดึงออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาถอด อุปกรณ์พวกนี้ออกกัน วิทยุเนี่ยนะเดี๋ยวแกะออกมาเดี๋ยวจะถ่ายข้างหลังให้ดูนะว่ามันมีสายไฟอะไรบ้าง นี่นะครับ ข้างหลังมันมีอะไรบ้างเราไปดูกัน เมื่อสักครู่เนี่ยไอ้สายสีเขียวกับสีเหลืองที่เราแกะเนี่ยเห็นไหม ไม่แกะมาเดี๋ยวมันก็จะดึงออกมาไม่ได้นะตอนนี้มีพวกปลั๊กอะไรต่างๆเอาออกให้หมดเลย ดึงมันออกก่อน ขออนุญาตนะมือเดียวไม่ถนัด ต้องสองมือ มันก็ไม่เห็นเนี่ยวะ เนาะ ก็ต้องอย่างเงี้ยอ่ะอย่างนี้กันไปอ่ะนี่ โอเค ปลั๊กวิทยุ นี่ชุดปลั๊กวิทยุเอาออกก่อน แล้วก็ ชุดปลั๊กแอร์ที่เราต้องรื้อออกมาหมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเอาไอ้ชิ้นพวกนี้ไปใส่ในหน้ากากใหม่ของเรานะ เราก็เลยจะต้องรื้อมันออกไปให้หมด อันนี้มีกิฟ ล็อกผมจะมีอุปกรณ์งัดกิฟอยู่ นี่ ไม่มีอุปกรณ์งัดกิฟก็เอาครีมฝังโจกอ่ะบิดจากข้างล่างก็ได้ ก็อันนี้อีกตัวหนึ่ง ดึงปลั๊กออก แล้วก็เหลือข้างนี้อีกอันหนึ่ง มาข้างนี้ตัวหนึ่ง อันนี้คลิปอยู่ข้างล่าง อีกล่าง โอเคหมดละ วิทยุหลุดละน่าจะหลุดหมดแล้วล่ะเหลือแต่ไอ้สายสีเขียวนั่นน่ะ สงสัยมีกิฟข้างล่างอีก มันมีจากข้างในเนี้ย ที่เราแกะแล้วนะดูดิมันมีอะไรอีกไหมตรงเนี้ย มีป่ะ ไม่มีแล้วนี่ แล้วก็จะมีปลั๊กอันนี้มีปลั๊กใหญ่ข้างใต้เครื่องอีกอันหนึ่งเป็นปลั๊กพวกปลั๊กแอร์เห็นไหมจะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยไอ้พวงเนี้ย เนี่ยมันจะมีอันนี้อันหนึ่งเข้าข้างล่าง เนี่ยผมเห็นแล้วข้างเนี่ย เห็นยังเห็นยัง เห็นยัง นั่นแหละปลั๊กอันนั้นแหละดึงอีกอันหนึ่ง อันเนี้ยมือเดียวไม่ได้ละต้องสองมือละ กิ๊บมันอยู่ข้างล่างนะกดข้างล่างเลยเอามือคำดูแล้วจะเจอ ออกละ แล้วก็รู้สึกจะมีสายอะไรอีก มีข้างๆอีกตัวหนึ่ง โอเค หมดยัง ข้างขวาอีกตัวหนึ่ง ครบไหม หลุดหมดละ นี่ครับ วิทยุเครื่องเก่านะ กับ ไอ้พวกสายพวกนี้ อย่าลืมนะสีเหลืองอยู่ข้างขวาสีเขียวอยู่ข้างซ้ายนะแต่สายมันไม่ถึงอยู่แล้วเดี๋ยวเราที่เราต้องการนะครับที่เราถอดออกมาที่เราต้องการก็คือพวก เนี่ยไอ้อุปกรณ์พวกเนี้ยพวก สวิตช์ไฟแล้วก็ชุดตั้งแอร์เนี่ยที่เราต้องการ แล้วก็พวกกิ๊บ ถอดกิ๊บใส่อันใหม่ด้วย เดี๋ยวเราไปรื้อกัน ที่เราต้องไปถอดวิทยุออกมาก่อนนะครับเพราะว่า เราจะต้องเอาไอ้พวกเนี้ย มาใส่กับอันนี้ นี่นะ นี่มันโล่งมันโล่งเลยมั้ยต้องถอดมาใส่ นะ ผมว่าไม่ค่อยอยากจะถอดไอ้นี่หรอก ขาวิทยุมันแกะยาก แต่วิธีดันแบบไม่ต้องถอดก็ได้ อันนี้ สวิตช์เนี่ยถ้าจะแลดูถ้าจะแกะยากเท่าไหร่ ลองดูก่อนนะ อ๋อมันมีขาอยู่นี่ มันมีช่องอยู่ เราดันจากช่องก็ได้หาอะไรแหลมๆดัน ไม่ให้แหลมๆดิหาอะไรแข็งๆดิ นี่ ออกแล้ว ข้างนี้มีอะไรดันไหม โอเค เหมือนกันครับ ดันเราสวิตช์ออกก่อน เนี่ยครับออกมาแล้วสวิตช์2ตัวอันนี้สวิตช์ AC นะ มันอยู่ข้างนี้สวิตช์ AC อยู่ข้างนี้ ใช่ไหมนี่ดินี่สวิตช์ AC อยู่ข้างนี้ แล้วก็ สวิตช์ไล่ฝ้า เคยใช้กันบ้างไหม อะไรก็ไม่รู้ สวิตช์อะไรก็ไม่รู้ บางคันก็ไล่ฝ้าเสียไปแล้ว นี่สวิตช์ไล่ฝ้าสวิตช์ AC นะที่เหลือก็จะเป็นชุดแอร์ ชุดแอร์มันจะมีน็อตไขอยู่ ข้างหลัง3ตัว5ตัว นี่5ตัว1 2 3 4 5ตัวแล้วก็ข้างๆอีก2ตัว ข้างๆมันยึดกับขาปัญหาคือว่า ต้องถอดวิทยุว่ะ น็อตมันขบกันเนี่ยยังไงก็ต้องถอดวิทยุอ่ะเพราะฉะนั้น ไขวิทยุออกก่อนเลยดีกว่า ไม่ต้องคิดเยอะ ถอดวิทยุออกจากตัวนะครับ ไขน็อตออกหมดแล้ว แม่ วิทยุออกข้างหน้าขาออกข้างหลังนะ ต้องไขหมดเลยนะ พระเจ้า จะเสร็จแล้วเนี่ย โอเคครับก็ ชุดวิทยุออกมาหลุดออกมาแล้วนะชุดวิทยุ ตอนนี้เราจะต้องเอาชุดนี้ออก ข้างในก็น็อต1 2 3 4 5 6 7 ตัวครับถอดปุ๊บมันจะหลุดออกมาทั้งแผงเลยนะ ทำคันนี้ยากหน่อย ยากตรงที่เราจะต้องไปแกะไอ้สองเส้นนี้แหละ นอกนั้นไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวตอนใส่อ่ะ กดเข้าไปกึ๊กก็อยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องเอาไอ้สองเส้นนี้ไปใส่ที่เดิมไม่งั้นแอร์ปรับไม่ได้นะ ก็ถ้าดูแล้วไม่เข้าใจตรงไหนก็ คอมเมนต์มาถามก็ได้นะครับหรือว่า พิมพ์ไอ้นี่ก็ได้ add ไลน์ add อะไรมาก็ได้ผมมีอยู่ใน description อ่ะผมมี ช่องทางการติดต่อหมด แต่ว่าถ้าถามมาแล้วตอบช้าหน่อยนะอย่าว่ากันนะเพราะว่า ไม่ใช่ไม่อยากตอบนะบางทีติดงานหน้าร้านอ่ะ ทำงานหน้าร้านด้วยใช่ไหมแล้วเราก็ตอบด้วยอ่ะเราก็ต้องเอาพูดตรงๆผมก็ต้องเคลียร์งานหน้าร้านผมให้จบก่อนอ่ะแล้วเดี๋ยวผมก็ถึงจะมาตอบ อย่าเพิ่งหงุดหงิดอย่าเพิ่งหงุดหงิด โอเคนะครับตอนนี้หลุดออกมาหมดแล้วเดี๋ยวดูสิดึงไง อ๋อนี่ อันนี้ด้วย ต้องถอดสวิตช์อันนี้ด้วย ไม่งั้นมันจะดึงไม่ออก เนี่ยครับหาอะไรเป็นแบนแข็งๆงัดเอานะ น่าจะต้องงัดจากข้างล่างผมใช้ไอ้พลาสติกเนี่ยแหละ ค่อยๆแทงนะครับแล้วก็ แทงรอบๆอ่ะไม่ใช่ว่าแทงอย่างนี้เลยนะ เสียนะ เผื่อมันแน่นแตกนะเนี่ยหลุดแล้ว ก็จะมีบ่าของมันอยู่เอาออกมาไงก็ใส่คืนที่เดิมได้เราใส่คืนมันก็เข้าที่เดิมเพราะว่า มันล็อกไว้ อย่างเงี้ยถ้าที่บ้านไม่มีอะไรแข็งๆงัดอ่ะ ที่มันเป็นไอเนี้ยนะแบบพลาสติกนะก็อย่างที่บอกครับไขควงปรับแบนก็ได้นะแต่ว่าเอาเทปพันสายไฟพันไว้หน่อย ไม่งั้นเด็กเด็กมันกัดพลาสติกแล้วพลาสติกมันเป็นรอย โอเคครับหลุดหมดแล้ว งานนี้ออก โอ้โห อันนี้ด้วยเหรอ แม่เจ้า <laughs> ถอดอันนี้ด้วย เป็นกาวหรือเป็นอะไรเนี่ย แกะไอ้พวกนี้ออกด้วยนะ เอามือดันจากข้างหลังนะค่อยๆดันมันเป็นกาวเฉยๆไม่ได้เป็นอะไรเลย ถ้ามัน ติดคืนไปแล้วมันไม่อยู่อ่ะ หยอดกาวหน่อยก็ได้ อันนี้มันอยู่ ถ้าดันแล้วมันแบบมันไม่อยู่นะหยอดกาวหน่อย ช่วยได้อยู่ เนี่ยผมว่าแงะอย่างนี้นะเอานิ้วดันเนี่ย แล้วก็หาอะไรแซะข้างๆจะง่ายกว่า ค่อยๆนะครับเหมือนมันจะบอบบางนะ มองมันจะแตก โอเคครับเรียบร้อยนะ แล้วก็ติดมันจะมีมาร์กอยู่ โอเค อย่าลืม สวิตช์ ไม่ต้องไปนั่งจำให้มันเสียเวลาหรอก ไม่ใช่มันก็ไม่เข้าแค่นั้นเอง ใช่ก็เข้า ไม่ใช่ก็บิดหาจนมันใช่อ่ะ อย่าไปฝืน ง่ายๆ ไม่มีบ่าเล็กบ่าใหญ่อยู่ โอเคตอนนี้เราได้หน้ากากแล้วนะ เหลือกิ๊บ ถอดกิ๊บก่อน ปัญหาคือกิ๊บอันเนี้ย มันเป็นกิ๊บเหล็ก มันแกะยาก ต้องใช้ ปากแบน กิ๊บมันเป็นกิ๊บเหล็กอย่างนี้นะเราใช้งับข้างๆเอานะตอนนี้ผมแกะออกมาหมดแล้ว แล้วก็มาใส่คืน ตอนใส่คืนมันจะกดไม่ค่อยลงนะก็ฝืนๆลงไปหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะ มันกิ๊บมันเป็นกิ๊บกัดเลยนะมันเป็นกิ๊บเหล็กกิ๊บกัดไม่เหมือนกิ๊บพลาสติกข้อดีของไอ้กิ๊บแบบนี้ก็คือโคตรทนเลย แล้วก็แน่น ข้อเสียคือแกะยาก ถ้ามันเข้าไม่ได้จริงๆก็ทางหน่อยครีมทางมันหน่อย เพราะยังไงเดี๋ยวตอนเข้าไปเดี๋ยวกิ๊บมันจะกัดกันอยู่แล้ว ตัวกิ๊บมันก็จะไปกัดกับพลาสติก อ่ะฮะ เรียบร้อยแล้ว ลืมอะไรหรือเปล่า ลืมวิทยุ <laughs> เอาวิทยุมาใส่ก่อน วิทยุเขาจะให้น็อตมานะครับนี่น็อตยึดวิทยุนะ วิทยุใส่รุ่นไหนก็เหมือนกันหน้าตาวิทยุแม่งมันเหมือนกันทุกเครื่องอ่ะ มันต่างกันที่ว่าไอ้หน้าจอเนี่ยอันไหนเข้ารถรุ่นไหนแค่นั้นเอง ตอนนี้ผมมันมี ฟิล์มกันรอยมาให้นะยังไม่เอาออกนะเดี๋ยวเป็นรอยเราเอาวิทยุประกบเลย น็อตเป็นน็อตตัวเล็กนะครับหาไขควงตัวเล็กๆมาไขหน่อยก็ได้ วิทยุประกบปุ๊บ ไขน็อต ข้างหลัง เท่านี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับ วิทยุเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันบนรถเดี๋ยวไปใส่ก่อน แต่ก่อนที่จะไป เอาให้จบตรงนี้เลยก็คือ ติดใส่ปลั๊กพวกนี้ให้เรียบร้อย เนี่ยนะครับเขาจะมีปลั๊กตรงรุ่นมานะ เมื่อสักครู่นี้ผมเห็นข้างหลังอ่ะมันจะเป็นไอ้นี่ละมันจะมีปลั๊กแบบนี้อยู่ ไม่เป็นไร อันนี้คืออะไร อ๋อโอเคอ่ะ เสียบ ปลั๊กเข้าไปก่อนปลั๊กใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ตรงข้างหลังอันนี้ เป็นปลั๊กไฟเป็นปลั๊กไฟตรงปลั๊กตรงรุ่นนะไม่ต้องแปลงอะไรเลย ปึ๊บ แล้วก็ พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับพวกสายกล้องถอย สาย GPS สายUSB นะครับเอาให้จบเลยตรงนี้เลย อันนี้เป็นชุด AV out นะไว้ต่อกับเครื่องเสียงต่อกับพวกรถที่ใส่ปีใส่ power มาแล้ว ฮะแล้วก็ อันนี้เป็นกล้องถอย เหมือนเดิมครับ อันไหนใช่ก็เข้าอันไหนไม่ใช่ก็ไม่เข้า ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องกลัวมันจะไม่ใช่ด้วยถ้าไม่ใช่มันก็จะไม่เข้าแค่นั้นเอง อันนี้มันเป็นสายต่อ USB ในรถมันมีที่เสียบ USB ไหม ในรถไม่มีที่เสียบ USB ไหม ไม่มีใช่ไหม ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ไม่ต้องใช้อันนี้เป็นตัวแปลงครับสำหรับบางคันที่มันมีรู USB ข้างล่างนะมันจะมีปลั๊กแปลงให้เราไม่ต้องใช้เราใช้นี้เลยเดี๋ยวเราสาย USB เนี่ย ใส่ต้องห้อยไว้ข้างล่างนะคันนี้มันไม่มีรูยัดเข้ามาในเกะ โอเคครบ ขาดแค่ GPS นะครับอย่างที่บอก GPS ถ้าเราไขเข้าไปแล้วแล้วมันจะเดินยากเพราะว่าอันนี้มันใหญ่ เดี๋ยวเราไปเดินข้างในรถกัน ไปลุยต่อเราเอาวิทยุใส่ในรถกันนะครับ อันนี้สายมันโผล่มาแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องเดิน GPS ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเดิน GPS มาหาวิทยุนะจะไว้ตรงนู้นนะตรงกกเสา ปึ๊บ ทีนี้ เราดึงเสาออกนะครับเหมือนเดิมนะ นิ้วโป้งบีบตรงนี้นิดนึงจับข้างนอกแล้วก็ดึง ถ้าบีบไม่ได้ก็นี่ตรงนี้นี่เห็นไหมมีร่องอยู่ ดึงออกเลยเห็นไหม เสร็จแล้วก็ ทางเขาแดงเอานิ้วชี้ดันเข้าไปนิ้วโป้งจับข้างบนแล้วก็ดึง กิ๊บนี้หลุดแล้วดึงข้างในต่อ ชึบ โอเค กิ๊บหลุดหมด ยกออกมาเลย นะเสาหลุดแล้ว แล้วก็เอา GPS เนี่ยไปวางไว้ตรงกกเสาข้างหน้าเลยแถวๆกระจก ลอกเลยลอกเลย จริงไม่ลอกก็ได้นะไม่ลอกก็อยู่ เพราะมันงับสาย นี่นะครับผมจะไว้ตรงนี้นะส่วนมากจะไว้ตรงนี้ GPS แล้วก็ดันสายมันลงไป เข้าไปในร่องนะครับไม่ให้มันกัดสายนะ พอเข้าไปเสร็จแล้วก็ สายพับลงมาแถวๆนี้ เอาเสาใส่คืนก่อน ไอเนี่ยไอแจ๊สแล้วก็ซีวิกเนี่ยเสาก็ใส่ยาก เห็นไหมลงกิ๊บตรงนี้ปุ๊บ เสมอแล้วก็ ไม่ต้องแบบอย่างนี้นะทุบเลยกำมือแล้วก็ทุบเมื่อกี้มันมีกิ๊บตรงนี้กิ๊บตรงนี้สองที่ใช่ไหมเราทุบตรงกิ๊บ เห็นไหมแน่นตึ๊บ แล้วก็อย่าลืมใส่ ลูกยางคืน นะครับ เคาะมันหน่อยมันจะได้แน่นทีนี้สายเนี้ยเราก็จะวิ่งมาทางนี้ เมื่อสักครู่เราไส้เก๊ออกแล้วใช่ไหมเราก็จะเห็นร่องอยู่ เดี๋ยวเราก็จะวิ่งมาทางนี้ ที่ผมไม่รัด GPS ก่อนเพราะว่าถ้าเป็นหัวข้างนู้นมันจะเดินไม่ได้นี่มันจะยัดได้นะ เวลาทำนะครับระวังนะเพราะว่า ข้างในรถอ่ะเหล็กมันคมมันจะบาดมือ ถ้าทางให้ดีถ้าไม่ค่อยระวังก็ใส่ถุงมือหน่อยก็ดีแต่ผมไม่ชอบไม่ถนัด ซึ่งผมก็โดนบาดประจำก็ต้องรับไปเพราะว่าเขามีให้เราใช้เราไม่ใช้เอง โอเคสาย GPS ผมโผล่ขึ้นมานี่ละ เรียบร้อย เนี่ยตรงเนี้ยโคตรคมเลยเนี่ยไอเหล็กตรงเนี้ย แม่งบาด แล้วก็อันนี้วิทยุ ปลั๊กวิทยุอันนี้นะ เราดึงอันนี้ออกก่อน เพราะว่าเขาจะมีชุดแปลงมาให้ โอ้ไม่ต้องหรอก อันนี้น่าจะเป็นสายไฟแหละ ไม่ต้องเดี๋ยวเราใช้ของเขาเนี่ยเสียบเข้าไปเลยอันนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่นเป็นปลั๊กวิทยุนะเดี๋ยวเราจะใส่สายใส่ชุดวิทยุเข้าไปแล้วนะครับ ชุดวิทยุเนี่ย ตอนนี้ปัญหาคือไอ้สองเส้นนี้แหละเราต้องเอาสองเส้นนี้ดันเข้าทางเดิมก่อน นะตอนนี้เกียร์มันขวางมือผมอยู่ เราต้องหาอะไรแทงตรงนี้กุญแจรถ อ่ะกุญแจรถอยู่นี่ แทงเข้าไปตรงนี้เลยนี่แล้วเราก็ปลดล็อกก่อนปลดล็อกนะครับเกียร์ออโต้ดึงเบรกมือให้แน่นๆนะ เกียร์หลบแล้ว สายมันเข้าทางนี้ เราสายเข้าไปก่อน โอเค สายเข้าไปเสร็จแล้วเราเสียบข้างล่างก่อนนะครับข้างล่างเสียบยาก กดปลั๊กให้ดัง กึกนะให้มันมีเสียงนะ อย่าแบบว่าดันเข้าไปเฉยๆนะดันแล้วให้ดันให้มันมีเสียงด้วยให้กิ๊บมันล็อกด้วยเพราะว่า ไม่งั้นเราจะไม่รู้นะว่ามันแน่นหรือว่าไม่แน่น โอเค ข้างล่างเข้าแล้วทีนี้ข้างบน ปลั๊กอันนี้อยู่ข้างนี้ ปลั๊กอะไร ปลั๊ก AC ปลั๊กอันนี้ปลั๊กสีน้ำตาลอยู่ข้างซ้าย ตามสีเลยครับ ปลั๊กวิทยุตรงรุ่นอยู่ตรงนี้ เราเอาสาย GPS ไขก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไขยาก ปลั๊ก GPS ขายเสร็จ อันนี้ เข้าปลั๊กวิทยุ
ต่อปลั๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีปัญหาอยู่ปลั๊กเดียวเลยคือปลั๊กวิทยุที่เป็นวิทยุตรงรุ่นนะ พอดีว่า คันที่ผมติดตั้งคันนี้เขาดันส่งปลั๊กตรงรุ่นเป็นของ Jazz GE มาให้นะครับ ผมก็เลยทำการตัดต่อมันซะเลย เพราะว่า งานเราต้องส่งลูกค้าแล้วก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ ลูกค้าก็โอเคยินดีนะครับกับการตัดปลั๊กเพราะว่าปลั๊กเดิมเขาก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว เพราะยังเขาต้องใช้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ส่วนวิธีการต่อสายนะครับ ถ้าจำเป็นต้องต่อนะ ก็ผมถามทักกันเข้ามาถามได้นะครับ แต่ว่าผมต้องไปรื้อแป้นก่อนเพราะตอนนี้ผมลืมแล้ว พูดตรงๆเลย เพราะว่า ติดตั้งเสร็จปุ๊บก็จบเลย ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิป ก็จะทำงานดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะไปเน้นพวกมอเตอร์ไซค์ซะเยอะ ตอนนี้กำลังเห่อทำมอเตอร์ไซค์อยู่ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ YouTube แล้วก็มีเพจร้านก็มีนะครับ เพจร้าน Red Racing เพจ Nut Racing ผมก็มีนะครับ ยังไงก็รบกวนฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ